อันนี้เรามาอยู่กับเกมยายแกนี่แบบสปันบับครับ กดเข้าเกมนะครับ ไม่รีรอไม่รอช้าไม่อะไรไม่รู้ กด เอ้ย ก็กดผิดไม่เป็นไร
กดไม่ต้องไปกดหน้ายายพวกเรามือใหม่ กดหน้าแล้วก็ ไปเลย
นี่ครับ
มันบอกว่าขอให้โชคดีก่อนท้ายด้วย
ผมขอให้โชคดีครับผม ครับรอไปเรื่อย
ผมจะอุ้ยไอเอลซี
รอไปเรื่อย
เดวันมอเตอร์ชิ ซีเอ้ยไม่ร้องเพลงเดี๋ยวลิขสิทธิ์
ครับ ว่ากูเจอกันนี่
โคตรรู้อ่ะไม่เหมือนต้นฉบับเลยเนาะ
ไม่ไงนะครับ
บ้านเลอะเปื้อนเลือดสกปรก
ปีบโอเคมา ไม่เป็นไร
อย่าเลื่อนสุดไม่อย่าเข้าสุดไม่งั้นมันจะหนีเองลองเข้าสุดดิ
เร็วมาก
ต้องประมาณแบบ นั้นนะ ประมาณนี้นี่ ก็อย่ากดในเมนู เร็วไหม
มันทำประมาณนี้ เปิดประตู เผื่อมันมีอะไรเราระวังไว้ก่อน
อะไรนะ มันหันเร็วเกินไป ที่ว่าไม่เหมาะ
ไม่เป็นไรเอาประมาณนี้ เดี๋ยวต้องหาลูกซองเอ้ย ต่อไปพวกเราเล่นนะเราจะเล่น คุณยายแกนี่แบบ จริงๆอ่ะแบบเวอร์ชัน3นะครับ ไปโหลดใน เดี๋ยวผมจะไปโหลดใน อะไรนะ
รีบๆขึ้นไปแกนนี่มันจะไปตรงที่เองทำของตก
โอ้ย
เอาแกนนี่ติด <laughs> เฮ้ยเกมนี้มันเป็นอะไรอีกแล้วรอบที่แล้วพวกเราก็เน้นเกมเฮ้ย
<laughs> แกนี่ติด ไปติดแล้วแล้วพวกเราจะไปโหลดคุณยายแกนี่ใน
ไม่ต้องสปอย
ไอ ไม่มีแล้วเดี๋ยวก็ จะอันนี้แหละ
แอบใต้เตียงแอบใต้เตียง ในห้องนี่แหละ
โอเค แอบใต้เตียงแอบใต้เตียง เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวขออยู่ไปก่อนครับอย่าเพิ่งดูเลย คุณยายแกนี่ โหลดในอะไรวะ โหลด ใน Google โอเคครับคุยกันเสร็จแล้ว อ๋อเป็น ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น
เฮ้ยกับดักไอ้แคนนี่จังไรแท้ วางกับดักอะไรตรงนี้เนี่ยโคตรจังไรเลย
เอา
คานทำไมคานทำไม แกนี่วางกับดักอะไรตรงนี้โคตรจันไรเลย
ทำไมแกนี่ไม่ติดเองเนาะ แอบใต้โต๊ะ
โคตรจันไรเลยเอากับดักมาวางไว้หน้าทางเดิน
ใต้เตียง ใช่ก็จะไหลเลยครับ
เฮ้ย
ไอ้ แอบร้ายอยู่นะครับ โอ้ย อันนี้หลอนมากเลย แกนี่นี่จะไปแล้ว แอบใต้เตียงนะครับ
คน
พูดอะไรดิไอ้แกนี่
เฮ้ย
เดินติด ไม่จริงจะ อู้ใจไหลดิเอ๊ะจะไหลดีกว่าไอ้แกนี่นี่
เอ้ยระวัง
ทำไมแกนี่จะมุดมาหรือเปล่า
ลื่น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 ว้าว เอา
อย่าวิวแกเอาเดินติด
ภาพสปอนบ็อกบักโคตรบ่อย
ไม่มีอะไร
ภาพสปอนบ็อกบักโคตรบ่อยนะ
ครับ
งั้นด้วย hide and seek ก็อย่าแกนี่มันจะ
แกนี่ไม่ตี ไปดิรอเลยเอาเดินไป
ไหนดูหลัง
เอาแกนี่ติด
งี้ก็เล่นได้สบายเลยดินะ เดี๋ยวลองเหยียบกับดักดิว่าแกนี่มันจะมาไหม
เก็บกับละ รอรอเดี๋ยว
กดค้าง
แค่นี้ก็
ไหนดูข้างบนหน่อย เล่นได้สบายเลย
ครับ
เอาไว้ EP หน้าดีกว่าเนอะ แกนี่มันติดบั๊ก
เออแกนี่มันติดบั๊กเอาไว้ EP หน้าครับ EP 2เราจะเริ่มขึ้นนะครับ บ๊ายบาย